ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะปามมาแบบหน้าสดเลยนะคะ ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าปามจะมารีวิวอะไร มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใหม่ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยสำหรับแบรนด์ odbo นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบรองพื้น BB ครีมแบบซองที่ odbo ทำครั้งแรกแล้วน่าจะเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกไงอะแบรนด์ odbo สิวนาที่แบรนด์แบบอยู่ในตลาดนัดอะค่ะเขาทำกันนะคะ สิ่งที่ปามจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ปิ้ง อันนี้ก็คือ odbo Snail Repair Skin BB Cream นั่นเองนะคะปามซื้อทั้งเบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 มาเลยนะคะ ซื้อมา 2 สีเลยนะคะ คือด้านหลังอะค่ะเขาไม่ได้บอกว่ามาในปริมาตรเท่าไหร่นะคะ อันนี้ปามซื้อมา 49 บาท ซองละ 49 บาทนะคะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 49 บาทนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาให้มาเยอะนะ คือจับดูเหมือนแบบให้มาเยอะนะคะตัวเจ้าตัว Snail Repair Skin BB Cream เนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันทั้งปกปิดแล้วก็บำรุงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบมีผสมเมือกหอยทากอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะมาลงที่หน้าให้ดูกันโดยด้านขวามือจะเป็นเบอร์ 1 ด้านซ้ายมือจะเป็นเบอร์ 2 นะคะ โอเค ปามเทียบให้ดู 2 สีนะคะ อันนี้เบอร์ 01 อันนี้เบอร์ 02 นะคะ 01 ก็จะโทนเหลืองแหละ แต่ก็จะเป็นความขาว 02 ก็เป็นโทนเหลืองเหมือนกันนะคะ คือจริงๆอ่ะสีใกล้เคียงกันมากๆเลย แล้วกลิ่นก็หอมมากๆเลยนะคะ ด้านขวาเป็นเบอร์ 1 นะ ด้านซ้ายก็จะเป็นเบอร์ 2 นะคะ ก็ประมาณ เขาเรียกว่าอะไร 2 บีบอะนะคะ เดี๋ยวมันจะลงด้วยนิ้วมือไปเลยก็แล้วกันเนาะ น่าจะง่ายๆ แล้วก็คือกลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นมีความหอมมากๆเลยนะคะ ก็ฉะนั้นก็คือใส่น้ำหอมนะคะ ใครแพ้น้ำหอมก็ต้อง ข้ามไปนะ เพราะว่าเนี้ยมันกลิ่นน้ำหอมชัดเจนเลย แล้วก็เบอร์ 1เนี่ยมีความขาวกระจ่างใสมากๆเลยนะจ๊ะ ตรงหน้าผากนี่ขอใช้ฟองน้ำก็แล้วกัน เนื้อมีความแบบว่า ยังไงเดียเป็นแบบเนื้อที่ค่อนข้างบางเบานะคะ แล้วก็ลื่นๆนิดนึง อธิบายเนื้อไม่ถูก แล้วก็มาด้าน ซ้ายมือของปางที่จะเป็นเบอร์ 2นะคะ มันก็จะมีความเหลืองมากกว่านี้เห็นปะมันจะมีความขาวแต่เนี้ยก็จะเหลืองเข้ากับใบหน้ามากกว่านะคะ เขามีแค่2เบอร์นะ เบอร์ 1และเบอร์ 2 ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมชอบทำเบอร์แค่นี้ ทำเบอร์ 5ไม่ได้เหรอ เบอร์ 5 เบอร์ 6อะไรเงี้ย เพราะว่าคนไทยก็ได้ขาวเนาะ มันจะมีรอยแดงของสิวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะปกปิดได้หรือไม่นะคะ ใช้มือเนี่ยแหละเนาะ เบอร์2เนี่ยเป็นโทนเหลืองที่โอเคเลยนะเข้ากับสีผิวปาล์มอยู่นะ ใช้ฟองน้ำมากดๆนิดนึง ก็ปกปิดรอยแดงไปได้นะแต่ว่าความดำๆก็ยังเห็นอยู่นะคะแต่ว่ารอยแดงค่อนข้างโอเคเลยก็จะใช้ฟองน้ำกดๆไปทั่วหน้าเลยนะคะ เพราะเมื่อกี้เราลงกับมือแล้วเนาะกลิ่นมันหอมมากอะกลิ่นมันหอมแบบเป็นกลิ่นที่ปามรู้สึกว่าปามสบายจมูกดีวิธีการก็คือใช้ฟองน้ำกดๆลงไปนะคะไม่ต้องถูแล้วนะ อันนี้ก็คือลงทั้งสองด้านแล้วนะคะสังเกตว่ามันจะมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะเบอร์01ก็มีความกระจ่างใสมากกว่าเบอร์02แต่มันจะมีความลักษณะความเป็นฉ่ำๆนิดนึงเนาะด้วยความที่รองพื้นมันแบบว่ามันจะเหมือนว่ามีความเมือกๆนิดนึงอะนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องการปกปิดนะคะก็ปกปิด พวกรอยแดงไปได้นิดนึงแต่ว่าไม่ได้ปกปิดสนิทแนบแน่นขนาดนั้นนะคะแล้วก็ยังเห็นรอยเห็นนะรอยกระก็ยังเห็นอยู่นะคะ รอยสิวรอยจุดด่างดำแล้วก็ใต้ตาก็ปกปิดไปพอประมาณนะคะไม่ได้ปกปิดเยอะ ในส่วนนี้เดี๋ยวปั๊มจะลองบิวเพิ่มดูว่าจะได้ไหมนะคะด้านขวาก็ยังเป็นเบอร์01อยู่นะคะเอาออกมาประมาณนึงแล้วก็ลงไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้จะใช้กับฟองน้ำหูลงไปเยอะด้วยนะเนี่ยอันเนี้ย เห็นว่าเนื้อมันจะมีความแบบน้ำๆฉ่ำๆนิดนึงอะนะคะไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มีความเป็นแมตต์หรืออะไร ใช้ฟองน้ำค่อยๆกด ดูว่าประสิทธิภาพของการปกปิดมันจะเพิ่มขึ้นไหมอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ละณตอนนี้รู้สึกว่าขาวมาก ขาวเวอร์ขาวเวอร์วังอลังการแต่ว่าลงไปรอบ2ก็มีความยังไงดีอะสบายหน้าอยู่ไม่ได้รู้สึกว่าหนักหน้าใดๆหรือว่าเพิ่ม coverage ใดๆนะ พอลงไปรอบ2ก็ไม่ได้แตกต่างจากรอบแรกนะ แล้วปาล์มก็รู้สึกว่าหน้าปาล์มเป็นความเมือกๆด้วย หรือว่ารู้สึกไปเองมันดูแบบฉ่ำอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ส่วนด้านขวามือก็ลงเบอร์2อีกรอบหนึ่งช่วงที่ยังมีรอยสิวอะไรนะคะ แปะๆตรงนี้นิดนึงค่ะทุกคนปามก็ไปแต่งหน้าอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เป็นลุคนี้นะคะถ้าใครอยากชมลุคนี้เดี๋ยวปามจะลิงก์ไว้ให้ที่
โอเคค่ะ
description box นะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้าตัว odbo ที่เราได้มีการใช้บนใบหน้าตอนนี้นะคะต้องบอกว่าอย่างแรกเลยนะคะสีมันก็เป็นโทนเหลืองสำหรับตัวปามปามรู้สึกว่าโอเคอยู่ไม่ได้ขาวกระโดดลอยอะไรมากมายนะคะแล้วก็ตัวนี้สำหรับตัวปามปามว่าไม่เหมาะสำหรับคนที่ผิวผสมค่อนมันหรือว่าผิวมันอย่างปามนะคะเพราะว่ามันจะมีความเมือกแล้วก็ค่อนข้างฉ่ำอะแต่แบบเป็นฉ่ำแบบเปียกๆไม่ได้ฉ่ำวาวสวยอะค่ะมันจะมีความเมือกซึ่งก็มันทำจากหอยทากอะเนาะ ใครเป็นคนที่ผิวเข้มจัดจัด NC 35 40 50 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มีแค่เบอร์ 1 และเบอร์ 2 ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำมาน้อยขนาดนี้นะสำหรับปาล์มนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันไม่ให้การปกปิดสักเท่าไหร่เลย แม้ว่าเราจะเพิ่มเป็น layer ที่ 2 มันก็ยังจะเห็นฝ้ากระริ้วรอย จุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังเห็นอยู่พวกรอยแดงนะคะ ที่เป็นรอยแดงเท่านั้นก็คือสามารถปกปิดได้ แต่ถ้าใครหวังใจเรื่องความ full coverage ตัวนี้ไม่ได้นะคะ ระหว่างวันเท่าที่ลองนะคะ เป็นคราบไม้ตกร่องอะไรยังไง คือต้องบอกว่าตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับคนหน้ามัน ฉะนั้นเป็นคราบหนักมาก คราบจริงจัง แล้วส่วนตัวปามรู้สึกว่าปามไม่อินปามไม่ชอบเลยปามรู้สึกว่าโหยมันหน้าเมือกมาก แต่ถ้าใครเป็นคนที่ผิวแห้งปามคิดว่าน่าจะชอบ เพราะว่ามันแบบเมือกกำลังดีสำหรับคนที่ผิวแห้งจัดๆนะคะ แต่ถ้าใครเป็นคนที่ผิวผสมค่อนมันก็คือ หรือว่าผิวมันก็คือไม่เหมาะนะคะ มองข้ามตัวนี้ไปนะจ๊ะ ตัวนี้ไม่กันน้ำไม่กันเหงื่อนะคะ ก็ใครที่จะเอาไปเล่นสงกรานต์หมดสิทธิ์นะจ๊ะ เอาเป็นว่านี่ก็คือเป็นการสรุปให้ฟังปามรู้สึกว่าครบถ้วนแล้วแหละ แต่ถ้าในส่วนไหนที่ยังสนใจ ในส่วนไหนที่ยังจะมีคำถามก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ที่ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวปามมาตอบก็แล้วกันนะคะ วันนี้ปามลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้า อยากให้ปามรีวิวอะไรพูดถึงสิ่งไหนก็บอกกันมาได้นะคะ ฝากติดตามทั้งใน IG Twitter แล้วก็แฟนเพจด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย